ใกล้เติบคือบ่ขี่รถไฟสั่น
มานะคะ วันนี้เราจะพาเด็กๆมาขึ้นหอโหวต หอโหวตร้อยเอ็ด เด็กๆเดินไปก่อนเร็ว โอเคเราได้บัตรมาแล้ว เจ้าเวลไปไหน เจ้าเวลไปไหนครับผม ปล่อยเลย เจ้าเวลไปไหน
ไปขึ้นตอนไหนนี่
ว้าว ว้าวเจ้าเวล เจ้าเวลเราอยู่ที่ชั้น30ของหอโหวต อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตรงนี้ก็มีครับเดี๋ยวมาล้างตรงนี้ครับเดี๋ยวตรงนี้ก็มีครับ เดี๋ยวเราไปล้างตรงนั้นกันครับ ปิดไม่ได้ครับปิดไม่ได้ครับ ขึ้นไปเลยครับ ขึ้นได้ไหม ฝั่งนี้ลูกฝั่งนี้ ตอนนี้เขากำลังปรับปรุง ขึ้นไปเลย ครับขึ้นไปเลย พี่โมอยู่ข้างบน หนูก็เดินชิดขวาลูกเดินขึ้นไป
นี่เลยเอาไป
นู่นไปตรงนู้นก่อนลูก ไปตรงนี้ค่ะลูก
เดินสกายเราเปลี่ยนรองเท้าที่ชั้นเลยนะคะ
ปู่กับย่าอยู่ข้างล่าง
ขึ้นมา ขึ้นได้ มันมีอยู่ไหนมั้ง ตรงวิ่งอ้อมมันเป็นไง มันมีตรงที่มันสูงน่ากลัว
จ้า ไปหาพ่อปะ หาพ่อแล้ว เจ้าเวลจ้าก่อนจ้า เจ้าเวลจ้า เจ้าเวลกล้าเดินไหม เจ้าเวล ฮะ
เดี๋ยวมาเร็ว
เฮ้ย
เยอะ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 
เจ้าเวล เจ้าเวล เฮ้ยเดี๋ยวขาสั่น เจ้าเวลไม่กล้าเดินสกายวอล์ก ไปหาพ่อเลยไปหาพ่อ ดูมันเลือกเดิน พี่นโมวิ่งเฉยเลย พี่นโมวิ่งเฉยเลย เจ้าเวลกล้าเดินไหม เจ้าเวล ฮะ
เดี๋ยวมาเร็ว
เฮ้ย
เยอะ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 
เจ้าเวล เจ้าเวล เฮ้ยเดี๋ยวขาสั่น เจ้าเวลไม่กล้าเดินสกายวอล์ก ไปหาพ่อเลยไปหาพ่อ ดูมันเลือกเดิน พี่นโมวิ่งเฉยเลย พี่นโมวิ่งเฉยเลย เสร็จแล้ว
Blowing through our hair, the lights are shining
จากชั้นที่ 35เจ้าเวลเหนื่อยไหม
Down below we fall into the afterglow. So now, this is the perfect night tonight.
อืม
Oh, it's now or never. Come on, let's light up the sky. Oh,
หนูเคยเดินแล้วเหรอ
now we're together.
เหรอ
Come on, let's light up the sky.
สวยไหม สวยมาก
Just you and I.
มีดอกไม้